สวัสดีครับ <laughs> โอ้โห แม่ สำหรับงวดที่ผ่านมาแล้วผมเนี่ย แหมหวยชุดผมนี่ ไม่เข้านะครับผมทั้งบนทั้งล่างเลยนะผม แหม โอเคนะครับผมมาดูกันต่อเลยสำหรับสูตรหวย เลขเด่นตัวเดียว ของสองตัวล่างนะผมอ่าสำหรับสูตรนี้ ยังเข้าอยู่ครับผมก็เลยต้องเอามา อัปเดตต่อนะครับผมวิธีการคำนวณนะครับผมสำหรับสมาชิกใหม่นะครับผมหรือว่า ท่านที่เปิดเข้ามาดู ครั้งแรกนะครับผม นี่เลยวิธีการคำนวณนะครับผมให้ใช้หลักร้อยนะครับผมของรางวัลที่หนึ่งของงวดนั้นๆ บวก กับหลักร้อยของสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่ง นะครับผมได้เท่าไหร่ ให้นำเป็นตัวเด่นสำหรับ เลือกซื้อลอตเตอรี่ งวดถัดไปนั่นเองนะครับผมอ่า โอเคครับผมอย่างงวดนี้ครับผม หลักร้อยคือสองใช่ไหมครับผมบวก กับหลักร้อยของสามตัวท้ายครั้งหนึ่ง ก็คือ หนึ่ง สองบวกหนึ่งเท่ากับอะไรครับเท่ากับสามนะครับนี่อ่าสาม นำไปเป็นตัวเด่นสำหรับ เลือกซื้อลอตเตอรี่งวดถัดไปนะครับผมงวดถัดไปคืองวดวันที่สิบ หกเดือนสิบเอ็ดนะครับผมนี่ เลขที่ออกคือศูนย์สามนะครับผมเพราะฉะนั้นเลขสามก็เข้านะครับผมนี่ อ่ะมาดูก็ต่อไปเลย อย่าไปกันไวเลยนะครับผมเพราะว่าอธิบายไปสอง วิดีโอแล้วนะครับผมเข้ามา ตอนที่ลงวิดีโอนี่คือเข้ามาสองงวดเลยนะครับผม อ่าโอเคนะครับนี่เลย วันนี้ก็จะได้แปดนะครับผมสองตัวล่างออกเจ็ดแปดใช่ไหมครับ อ่าวันนี้ก็ได้ศูนย์ สองตัวล่างออกศูนย์แปดนะครับผมงวดต่อไปนะครับผม อ่ะวันนี้ก็ได้สอง งวดถัดมาก็ได้ศูนย์สองนะครับ อ่า มันได้ศูนย์งวดถัดมาก็ได้อ่าออก สองท้ายออกห้าศูนย์นะครับผมอ่า แล้วก็ วันนี้ก็ได้ศูนย์อีกแล้วครับผม งวดถัดมาก็ออกศูนย์เก้านะครับผมอ่าเลขก็เข้ามาต่อเนื่องเลยนะครับผม อ่าสำหรับคลิปแรกที่ลง YouTube ไปนะครับผมนี่เลยที่คำนวณได้ อ่าเลขแปดนะครับผม สำหรับงวดวันที่สิบหกเดือนสองนะครับผม แล้วงวดที่สิบหกเดือนสองออกอะไร นี่เลยนะครับผมออก เก้าแปดนะครับผมนี่อ่านะครับผมเลขที่คำนวณได้คือเลข แปดใช่ไหมครับเนี่ยอ่าเพราะฉะนั้น วันนี้ก็เข้านะครับผมนะครับ อ่า นี่เข้าเก้าแปดนะครับผมอ่าเข้าหลักหน่วยนะครับ อ่ะแล้วก็ วันที่ผ่านมาผมคำนวณได้ เลขหกนะครับผม อ่าสำหรับเป็นแนวทางในการเลือกซื้อลอตเตอรี่งวดถัดไปนะครับ ของสองตัวล่างนะครับผม นี่งวดวันที่หนึ่งเดือนสามนะครับผมว่ามันจะออกเลขหกหรือเปล่านะครับผม อ่าหนึ่งเดือนสามเป็นไงครับ สองตัวล่างออก ศูนย์ หกอ่าเห็นไหมครับเลขหกเข้านะครับเห็นว่า อ่าเห็นไหมครับเลขหกที่คำนวณได้เข้านะครับยังเข้าอยู่นะครับผม อ่า สำหรับ งวดที่จะถึงที่คำนวณได้นะครับผม คือเลขอะไรครับเนี่ย <laughs> เลขเจ็ดนะครับ อ่าเลขเจ็ดนะครับผมให้นำไปเป็นแนวทาง เลือกซื้อลอตเตอรี่ งวดถัดไปนะครับผมคืองวดวันที่ สิบหกเดือนสามนั่นเองนะครับผมว่า เลขเจ็ดเนี่ยมันจะมาไหมนะผมเนี่ยอ่ามันจะมาหรือเปล่าครับผมสำหรับสองตัวล่าง นะครับผม ของลอตเตอรี่ งวดวันที่สิบหกเดือนสามนะครับผม อ่า อันนี้นะผมคนที่เข้ามาดูวิดีโอแล้วดูไม่เป็นนะครับผมว่า วันอัพอัพวันไหนยังไงนะครับผม อ่าให้ ดูตรงมุมขวานะผมเราสามารถเลือกดูว่า วันอัพวิดีโอเนี่ยอัพวันไหนเวลาเท่าไหร่นะครับผมอ่าดูวิดีโอต้องดูให้เป็นนะครับผมบางคนดูไม่เป็นนะครับผมอ่าดูไม่เป็นว่า เลขออกก่อนแล้วก็เอามาลงหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยอ่าดูให้เป็นก่อนนะครับผมอ่าโอเคนะครับ อ่า สำหรับท่านที่ชอบวิดีโอนะครับผมนี้นะครับผมหรือว่าชอบสูตรนะครับผม ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามด้วยนะครับผม แล้วก็ขอให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมวิดีโอนะครับผม อ่าถ้าหากท่านใดดูแล้วไม่มีวิจารณญาณอ่าดูขอให้ดูแค่ผ่านๆนะครับผม ขอให้ดูแค่ผ่านๆพอนะครับผม เพราะผมไม่ชอบให้แบบว่า จะมางมงายอะไรกับตัวเลขนะครับผม ต้องมีวิจารณญาณด้วยนะครับ อ่าแล้วก็สนับสนุนให้ใช้ เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะผม อ่านะครับผม การคำนวณนะผมใช้สถิติเก่าๆ ที่ผ่านมานะผม เป็นตัวการอ่าเป็นแนวทางในการคำนวณนั่นเองนะครับผม อ่า โอเคนะครับผม อยากจะฝากไว้เหมือนเดิมนะผม หวยคือการเสี่ยงดวงนะครับผมเรา อย่าไปฝากอนาคตของเราไว้กับมันนะครับโอเคนะครับผมขอให้ทุกท่าน ร่ำรวยร่ำรวยถูกหวย หรือว่าถูกรางวัลกันทุกท่านเลยนะครับผมสวัสดีครับ